อย่าไม่มีใครแข็งไม่เออสวัสดีครับชาวเกมเมอร์ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mun Gamer Man for Everything นะวันนี้ก็อยู่กับเกม MEGAMAN X8 รอบหนึ่งนะครับ วันนี้ก็อยู่ part ที่สอง นะครับ ก็ ตอนนี้เราจะไปบุกสู้บอสทั้งแปดนะครับ เราก็ไปซื้ออ่าชิปมา ชิปพวกนี้คือเอาไว้อัปเกรดตัวละครนะครับ เนี่ยครับจะเห็นได้ว่าด้านขวาเนี่ยที่เป็นรูปอ่าตัวละครเราเนี่ยจะเขียนว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย คือการอัปเกรดตัวละครของเรา เราต้องเอาชิปที่มีเนี่ยไปซื้อ อัปเกรดตัวละครของเราให้แข็งแกร่งขึ้นนะครับ ประมาณนั้น โอเค นะ ส่วน all นี่ก็คือใช้ร่วมกันนะครับของคือมันใช้ร่วมหมดเลย Detail Chip เนี่ยจะมีให้ซื้ออ่า ของเฉพาะ normal กับ hard ถ้า easy จะไม่มีเพราะว่าชิปมัน infinity นะ ตายก็เริ่มใหม่ได้ตลอดนะครับ ปกติ แต่ถ้าพวกนี้ถ้าชิปหมดก็ต้องกลับออกมาซื้อใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ผมซื้อ Life Bottom Half นะ คือถัง E เนี่ยที่เขาเราเรียกกันนะ เพิ่มพลัง เออ แล้วก็ซื้อ Retire Chip ไปหนึ่งอันนะครับ เพราะโหมด normal เนี่ย เราจะมีในเกมเนี่ยจะมี Retire Chip ให้ฟรีสองอันและกับอีกสามอันต้องซื้อเองนะครับ โอเค เราไปลุยเลยดีกว่าไม่เสียเวลา วันนี้เอาตัวอะไรดีอะ เอา อันนี้ก่อนดีไหม เนี่ย มนุษย์ต่างดาว ไปโหลดเอาใครไปดี เอาซีโร่กับ Excel แล้วกัน จะไหวไหมเนี่ย
今回サポートしてくれるナビゲーターを紹介しておくわ。
อันนี้ก็คือการเลือกอ่าโอเปอเรเตอร์นะครับ
はじめまして。
โอเปอเรเตอร์ที่เราเลือกเนี่ยจะมี
敵戦に改め戦う誰も。
บทสำคัญนะครับ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอย่างมี area area เนี่ยก็จะ แบบ normal อ่ะ คือ สาย balance อ่ะ ผมบอกทั้งที่อยู่ของชิปอ่าซ่อนอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แล้วก็บอกจุด จุดอ่อนบอส แล้ว part ต่อไปเราจะเปลี่ยนคนนะครับ
移動中のターゲットを探し出して。
อันนี้เขาก็บอกว่าอย่าให้เป้าหมายของเราหลุด พ้นไปได้ คือเราต้อง
何度か攻撃すれば暴走を止めることができると思うの。
ให้หยุดมันนะครับ ก่อนที่มันจะสายเกินไป แล้วเราก็มีหน้าที่ยิงครับ อย่าให้มันหนีครับเราก็ใส่ไปเลยครับเราต้องยิงรีบยิงให้มันร่วงไปนะ เราเก็บไอ้ก้อนเนี่ยเพื่อบูสต์อ่ายานขับเคลื่อนเราให้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ไล่ยิงไปเงี้ยเรื่อยๆจนกว่ามันจะหล่นนะครับ แล้วก็อย่าไปตายก่อนแค่นั้นแหละ หน้าที่ด่านนี้มีขนาดนี้ครับ โอ้ยยิงไม่โดนโว้ย เปลี่ยนตัวซะหน่อย อ๋อลืมบอกไปตอน part นี้ผมใช้จอยสติ๊กเล่นนะครับอาจจะมีเสียงกุ๊กกักกุ๊กกักบ้าง โอ้ยขวางเว้ยอ้าวร่วงแล้วครับผม อืม ยานน่ารักมาก เออ
ドクラーゲンさん、
เกิดอะไรขึ้น
どうしちゃったの。
เกิดอะไรขึ้นกับที่นี่อ่ะแมนโอวอร์
今すぐ暴走を止めないと
อ่า
メガロポリスが大変なことになっちゃうよ。
ไม่ไม่ใช้พลังแบบเดิมล่ะทำให้ ทุกคนแบบอะไรแบบนี้
あれりゃ
ก็คืออารมณ์แบบ
イレギュ
แมนโอวอร์เนี่ยโดน ชักจูงให้ไปทางที่ไม่ดีครับ ประมาณนั้น ก็ ยิงครับยิง Excel มนุษย์โกงหรือเปล่ามันเล่นยากนะ ยิงค้างไว้เลย เห็นว่าเลือดเลือดเราจะน้อยมากเลยครับ อันนี้เราต้องหลบครับ เพราะเราไม่มี อาวุธเอ้ย เราจะสังเกตมันจะมีสายฟ้าเล็กๆเนี่ยเออหลบเอาแค่นั้นแหละ อย่าให้โดนฟ้าผ่าแค่พอ เฮ้ย จะตายแล้วโว้ย เย้ <laughs> ลาก่อนเบ๊เบ้ เสร็จเป็นหนึ่งครับผม Mission complete
楽勝。
โอ้ ไปนะครับ เย้ได้อาวุธเพิ่มมาหนึ่งชิ้นนะครับ เป็นเกี่ยวกับอาสายฟ้าเนาะ แล้วแล้วกรอบไฟฟ้าแล้วกันง่ายดี
このステージはお前。
ง่ายแรงดับเบิลเอนะครับหนึ่งในกระดาษเอกระดาษ save save ซะหน่อยนะ เพื่อความอยู่รอด ไปเรามาซื้อชิป กันดีกว่าเราจะอัปเกรดตัวละครนะครับเอาตัวอะไรดีเอา X ก่อนแล้วกัน X เหรอ X กับ zero zero อัพได้ไหมได้โอเค โอเคครับ ไปด่านต่อไปเราจะเล่น part นี้เราสู้บอสทั้งสองตัวนะ โถ่เว้ย
X？
X เกิดอะไรขึ้นเหรอ
どうしたの？
ภารกิจก็
まだ始まったばかりよ。
เริ่ม เพิ่งเริ่มเองนะ
そうだ、
นั่นก็ใช่แต่ว่า
また始まってしまった。
มันเริ่มอีกแล้วเหรอ
俺たちは
มันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะจบ
一体いつまでこんな戦いを。
ひひ、
Excel ก็บอกว่าอ่า
これからいっぱいイレギュラー退治できると思うと腕が鳴るね。
เราก็ต้องจะทำอะไรอะไรประมาณว่า อืมมันก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติ
アク
いや、
อันนี้ก็โดนด่า <laughs> ก็เตือนนะ
エイリア。アクセルの言うことも間違ってない。
ใช่มันถูกแล้ว Excel พูดถูกอะไรก็ประมาณนี้ครับเป็นดราม่าเล็กๆนะครับ
こうしている間にも。
ต่อไปเอาด่านไอเดีย มีกรอบไฟฟ้าแล้ว เอาด่านนี้เลยแล้วกันครับ part นี้ก็ เล่นให้หมดเลยเอา X ไปด้วยโอเค ต่อไป area ต่อไป layer ครับ layer จะเป็นพวกอ่าเขาเรียกว่า อ่า สามารถวิเคราะห์ว่าบอสจุดอ่อนบอสเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วน ถ้า อันเนี้ยอ่านอะไรนะ พาเลต พาเลตเนี่ย อ่าจะหาชิปที่หายากอะครับชิปที่เป็นอ่าที่เอาไว้ซื้อของอะ ที่มันอยู่ตามด่านแบบจุดหาจุดซ่อนมันให้นะครับ เนี่ยต่อไปเราเอา layer แล้วกันครับผม จะหาจุดอ่อนบอสกันครับ Avalanche Yeti นะครับ มนุษย์น้ำแข็งนะครับ มนุษย์เยติมีล้อติดด้วยไม่น่าเชื่อ แล้วเราก็มาขี่ไอซ์สเกตอีกแล้วนะครับ
環境試験センターのシステムダウン。
บอกสภาพอากาศสภาพแวดล้อมเนี่ยมันไม่
世界の気象に影響が出るのも時間の問題です。
อันตรายมากนะครับก็ system ก็อาจจะ
途中のクレバスに落ちないよう
ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
慌てず速やかに向かってください。
ดาวลง ก็ขอให้ระวังตัวด้วยประมาณนี้ ไป โอ้ ซีโร่นี้เหมาะกระดาษนี้มากครับ เพราะอาวุธที่ยิงเนี่ยมันเป็นดาบใช่ไหม มันแบบแรงมาก แล้วมันดูกว้างด้วย คือมันกะจังอ๋อ มันกะจังหวะง่ายกว่าตัวอื่นนะและสังเกตว่าหลอดเลือดเราจะเพิ่มขึ้นครับที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะยาวขึ้น นะครับ ถ้าเล่นแบบเมื่อกี้เล่นไปเรื่อยๆนี้มีตายนะครับ ยิ่งด่านหลังๆเนี่ยเราต้องเพิ่มหลอดเลือดมากขึ้นเพราะว่าศัตรูมันจะ ตีกันบ่อยนะ ถ้าเราไม่เก่งพอแล้วก็อย่ามาควรจะอัพไว้นะครับ ต้องอัพเลยดีกว่าไม่ใช่ควรอ่ะต้องอัพเลยครบสามตัวได้ยิ่งดีนะ เพราะว่า หลังจากเราเคลียร์เกมเนี่ยตัวไหนที่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเอาไปสู้ด่านสุดท้ายเราจะได้เกาะ เกาะ อ่าเกาะพิเศษเพิ่มมานะเกาะโกงนั่นเองนะ แล้วทำให้เราเล่นเกมได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ อันนี้เราก็เล่นตามด่านกันครับ
ゼロさん、聞こえますか？
นี่ แล้วเราสามารถกดเพื่ออ่านนะ อ่าโอเปอเรเตอร์แล้วก็บอกว่าอ่าตอนนี้รู้สึกจะมี วัตถุที่บินตามมาจากข้างหลังก็เป็นพวกของทหารนะครับ ก็ให้พยายามทำลาย spacecraft มันนะครับ แล้วก็รอมันมารู้สึกจะมาละ จอเริ่มสั่น นั่นไงมา อันนี้เราก็ รอมันลงมากันนะ เอ้าชนอีกดีดีดี สอย ปื้มระเบิดไปหนึ่ง อย่าครับอย่า อย่าใจเย็นใจเย็นใจ เออ ดีครับดี มา มาโลด เอ้ย เราก็พยายามรักษาอย่าให้เลือดเราลดเยอะที่สุดนะเพราะเดี๋ยวเราไปเจอบอสเนี่ยเลือดเราไม่มีพอแล้วก็อาจจะ ตายได้นะครับผม แล้วเราก็ยิงพวกนี้เก็บชิปเอาไว้อัปเกรดซื้อของได้นะครับ เราก็เล่นไปเรื่อยๆอย่า เคยเห็นดูไหมฟาสเจ็ดอะฟาสเจ็ดนี้ ขณะที่ดอมโดมินิกยัง โดมินิกทอเรตโต้เนี่ย ยังต้องมาอ่า ขอคารวะพี่ซีโร่ในการขับไอสเก็ต เพราะดอมไม่ขับนะครับไอสเก็ต ขับแต่รถ อย่า อันนี้ก็ แถวนี้ก็ระวังนะครับหลุมเยอะระเบิดก็เยอะอะไรก็เยอะเราเปลี่ยนมาใช้ X รอก่อน อื้อหือระเบิดได้แรงมาก X เนี่ยก็ยิงได้ปกติครับเหมือนโอ้ยระเบิด ถ้าเป็นเลือดสีแดงๆเรากดพับไปให้มันฟื้นพลังก่อนได้ครับมันจะฟื้นตามเห็นไหมมันจะขึ้นทีละ ขีดทีละขีด ทำไม X กระจุกจังทำไม X ต้องไปหา armor มาใส่นะครับเกาะ เดี๋ยวเราเดี๋ยว part ต่อไปเราอาจจะหาไปพาไปเอาเกาะ X นะครับ ซึ่งเกาะ X จะมีในเกมจะมีอยู่สองเกาะนะ อย่างที่ผมเคยรีวิวไป นานนานมาแล้วไปเปิดดูกันได้ครับ โอ้ยจะตายแล้วค่ะ อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งใจเย็นครับ อันนี้เราไม่จำเป็นอย่ายิงก็ได้ครับไอตัวระเบิดเนี่ยกด กดอ่า dash ให้มันพุ่งหลบไปเลยดีกว่า เพราะเราไม่มั่นใจว่ามันจะระเบิดเพราะระเบิดมันระเบิดวงกว้างมากโอ้ยอย่ายิง ไอเออแค่นี้ เลือดแทบหมดนะครับ ไปโลด ถ้าจะไม่ผิดตรงนี้จะมีอ่าเกาะอยู่เกาะหนึ่ง แต่ตอนนี้เรายังเอาไม่ได้นะครับเนี่ยมันจะมีอยู่ตรงนี้อันหนึ่งนะ แต่มันจะมีชิปอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวผมพาไปเอาให้ดู เนี่ยมันต้องกระโดดไปตรงนู้นนะครับเดี๋ยวขอเวลาแป๊บ นี่ได้แล้วเว้ย นี่ชิปเนี่ยชิปไอ้พวกนี้จะเป็นชิปสีขาวนะครับเป็น rare rare metal นะครับ
新しいチップが 開発できるように
แล้วก็เอาไว้ไปอัปเกรดได้นะ
ハンターベースに
เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยเรากลับมาเอาก็ได้ช่างมันเถอะ เนี่ยครับ ถ้าเราเอา layer มา layer ก็จะบอกว่าเนี่ยครับ
こちらレイヤーです。
อ่า lost ability when fight a snow เนี่ยครับ bombard by freeze attack นะครับก็จะบอกว่าบอสทำอะไรได้บ้างนะ แล้วเราก็มาเจอกันบอส มนุษย์เยติ
ゼロ。
อืม
我々と理想。
จ้ะ
イレギュラーの理想になっ
やはり旧世代か。
それで破壊をもたらすのが新しい考えとやらか。
พูดข่มกันไปครับ โอ้ยจะตายครับ
お前の番だ。
เราใช้ X ครับ ยิงเกาะสายฟ้าก่อน เพื่อความมั่นใจ เราไม่สามารถสามารถปะทะตรงๆได้เพราะเลือด โอ้ย โอ้ย
お前の番だ。
เจโร่ถึงกับตายครับ เพิ่มถัง E ก่อนครับ นี่ครับลำบากตอนนี้นะครับ โอ้ยยา อือหือ แทบตาย ยา ไม่มีใครแข็ง ไม่ เออ เนี่ยครับ เรามีชิปฟรีอยู่สองอันนะครับ แล้วเราก็ซื้อมาอันหนึ่ง อันที่ฟรีคือสีฟ้า ส่วนอันที่เราซื้อมาเป็นสีเขียว เราแพ้ได้ไง ผม แหม่ คนเรานะ
任せた。
เฮ้ย บังอาจ อย่า อย่ารีบบังอาจ มาของขึ้น ของขึ้น ของขึ้นนะ ของขึ้นนะ ของขึ้นแล้วทำไม ของขึ้นแล้วทำไม ทำไม เมื่อกี้เลือดน้อยเฉยๆนะ ของขึ้นนะ ของขึ้น ทำเป็นของขึ้น
任せておけ。
อันนี้มันก็จะใช้ท่าไม่ตายมันนะ โอ้ย อันเนี้ยถ้าเรามีผู้ช่วย เอ้า จ้ะ แข่งกันเป็นทีม เฮ้ย แค่เนี้ย อืม ให้มันรู้ ให้มันรู้ ชนะเรียบร้อยครับ โดยที่เสียถัง E ไปสอง เป็นหนึ่งถังถ้วนนะครับ มัน ไอถังที่เราเห็นเล็กๆนั่นคือมันครึ่งถังนะครับ แล้วก็ได้ท่าน้ำแข็งเกาะน้ำแข็งมานะ เรียบร้อยครับ นี่เห็นไหมเราจะได้ rare chip มาสีส้มสีส้มนี่จะของ
手強い相手だったな。
ซีโร่นะครับ
しかし、お前たちなら大丈夫だと。
เราได้เกรด B นะครับ โอ้ นี่เขาก็บอกเรามี
お疲れ様です。
rare metal มาใหม่
レアメタルはとても珍レアメタルを発見したときは。
นะครับที่แลบนะครับเราไปดูกันก่อนแล้วกัน นี่ ได้อะไรมา Shock Absorber นะครับ ก็คือเราจะไม่น็อกนานนะครับ เหมือนเป็นเกราะป้องกันนะครับ เป็นอ่า เมื่อเราโดนศัตรู โจมตีครับไปปกติเนี่ยเวลาเราโดนโจมตีเราจะตึงสตันนิดนึงนะครับ มันจะช้าครับ เวลาเราจะหมุนกลับตัวอะไรมาโจมตีอย่างงี้นะครับ แต่เรายังไม่มีตังค์ซื้อนะครับเก็บไว้ก่อน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ part นี้ก็เอาขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ อย่าลืมอย่าลืมกดไลค์นะครับ Subscribe คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตาม Mun Gamer Fanpage และ ดับเบิลยู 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 ดอท Mun Gamer ดอท คอม นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
มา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  Mun Gamer .com อย่าลืมติดตามกันที่ Mun Gamer .com อย่าลืมติดตามกันเยอะๆนะครับ Mun Gamer .com Mun Gamer .com